เรายื่นมันก็จะเห็นเราอยู่ในกรงแล้วทีนี้เราติดกรงอ๋อ ถึงเรา
คุณผู้ชมคะ วิวสวยมาก ชมด้านนอกนะคะ จากชั้นที่ 35 นะคะ สวยงามจริงๆ อย่าลืมมาเที่ยวนะคะ มหานครร้อยเอ็ด สวยงามมาก เพื่อนๆคะ ก็ขอขอบคุณมากที่รับชมนะคะ อย่าลืมมาเที่ยวหอโหวตนะคะ จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ขึ้นหอโหวตแล้วก็ได้ชมวิวบึงพลาญชัย แล้วก็มหานคร ร้อยเอ็ดนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณที่รับชมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ วันนี้ ดิฉันPaanRung Channel ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ พบกันใหม่โอกาสหน้าเนาะพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย Hi, where are you, Marcel?
Oh, we're in the Roi Et Tower
หอโหวต
on the 32nd floor.
Yeah. How much for ticket?
If you are adult, it's 50 baht.
Yeah. Yeah.
50 baht. If you are 65 to 71, it's 40 baht. If you're over 71, free.
อือฮึ โอเค Ask them come to visit.
Yeah. Thank you for visiting us today.
ค่ะ ขอบคุณนะคะคุณผู้ชม วันนี้ค่ะ
Bye.
ขอบคุณค่ะ เพื่อนๆคะนี้คือวิวจากชั้นที่ 29 เนาะ บึงพลาญชัยสวยมาก นั้น <laughs> เห็นมีคนบอกว่าวัดบูรพาเนาะ วัดบูรพา ถ้าจำไม่ผิดนะคะคุณผู้ชม พระยืนองค์ใหญ่ ค่ะชั้นนี้นะคะจะมี หลังจากที่เราลงมาจากข้างบนแล้วนะคะ ก็จะมีไอศครีมขายไอศครีมแล้วก็เครื่องดื่มนะคะ ด้านโน้นนะคะ ไอศครีมเครื่องดื่ม 29 right? This one 29. That's beautiful, this one. The pool is beautiful. มีไอศครีมขาย ขอบคุณนะคะที่รับชม วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมมาเที่ยวนะคะ หอโหวต จังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ